วันนี้มาแนะนำ การเล่น intro เพลงเวรนะครับของวงคาราบาว เป็นเพลงที่ น้าแอด ทำไว้เมื่ออัลบั้มชุดแรกครับชุดลุงขี้เมาครับ จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงฝรั่ง ของวง CCR ชื่อเพลง Wrote a Song for Everyone ครับ ก็ น้าแอดยอมรับว่าลอกเขามานะครับ ใน YouTube เมื่อหลายปีก่อนเคยเล่นเพลงนี้อัดไว้แล้วก็มี ประชาชน ท่านอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่าจะสอนการเล่น intro เพลงนี้ คืนนี้ก็เลย ขอสาธิตการเล่นนะครับในแบบฉบับของผมนะครับออกตัวไว้ก่อนไม่ได้เหมือนไม่ได้เป๊ะอะไรครับแต่หลายๆท่านชอบใจก็เลยมาแนะนำกันจับคอร์ด G ในฟอร์มนี้ครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ ผมไม่แน่ใจผม drop สายไว้ก่อนนะไปตั้งสายกันเองครับ จับคอร์ด G ฟอร์มนี้นะครับแล้วก็ เล่น สายที่4นะครับ กับสายที่3สายที่3เนี่ยเอานิ้วก้อยเกี่ยวเป็น sus 4เป็น G sus 4นะครับ hammer on แบบนี้นะครับ มันอาจจะ เกี่ยวไปโดนสาย2เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะเป็นเสียงในคีย์เดียวกัน แบบนี้นะครับ แค่นี้ก่อน ก็คือ นะครับ เล่นแบบให้มันมีการสไลด์มาช่วยนิดหนึ่ง เนี่ยฮะ แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ปอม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  แค่นี้นะครับ ก็คือรวมกันจะเป็นแบบนี้ครับ แค่นี้ครับ intro เพลงเวร เล่นช้าๆอีกรอบนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตาม